สวัสดีครับ วันนี้เตรียมงานมาเพียบเลยนะครับจะพูดหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องฟุตบอล ทั้งเรื่อง ดวงชะตานะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเข้ากรุงเทพเนี่ยผมก็ไป พบลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่งานใหม่ก็หลายเคสนะครับ งานเก่าก็หลายเคส งานใหม่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นงานจากลูกค้าเดิมนะครับที่ผมไปวางฮวงจุ้ยที่บ้านให้ แล้วตอนนี้เจ้าตัวเนี่ย มาซื้อบ้านหลังใหม่นะครับ ตอนที่ ผมไปดูบ้าน หลังแรกหลังก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นบ้านที่เจ้าตัวซื้อไว้หลายปีแล้วนะครับแล้วก็คิดจะขยับขยายมาซื้อบ้านหลังใหม่นะครับอาจจะย้ายจากบ้านหลังเดิม ด้วยเงื่อนไขหลายอย่างด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับแต่บ้านหลังเก่าเนี่ยก็ ยังอยู่ตอนนี้ รอบ้านหลังใหม่เสร็จ อาจจะขายบ้านหลังเก่าหรือเก็บบ้านหลังเก่าไว้อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยได้เข้าไปพบแล้วก็ไป ดู บ้านที่มันเสร็จแล้วนะครับแต่ว่างานมันยังไม่เรียบร้อย ก็ มีรายละเอียดมากมายนะครับที่ จะต้องทำแล้วก็ไปโรงงาน ที่นครปฐมที่ผมเคยเล่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับทางโรงงานเนี่ยจะมีการขยับขยายจะมีการเพิ่มพื้นที่ ในการผลิต ผู้บริหารสูงสุดนะครับก็น่าจะเป็น CEO เพราะโรงงานนี้เนี่ยมันทำในระบบหุ้นส่วน ในกลุ่มหุ้นส่วนเนี่ยก็มีทั้งเครือญาติตัวเองแล้วก็ มีเพื่อนของรุ่นพ่อนะครับ แล้วเจ้าตัวเจอวิกฤตในปีที่ผ่านมาที่ผมเล่าให้ฟังว่า ประสบปัญหาก็คือสินค้า1ชิปนะครับ1ลำเรือเนี่ย ที่จะไปส่งที่ญี่ปุ่นแล้วเกิดปัญหาขึ้น แล้วไม่สามารถขนสินค้าขึ้นฝั่งได้ ก็กลายเป็นว่าสินค้าล็อตนั้นเนี่ยก็ต้องเผาทิ้งทั้งล็อตเลย มูลค่าสินค้าในล็อตนั้นนี่ก็800กว่าล้านนะครับก็ทำให้บริษัทนี้ เกิดปัญหา เจอวิกฤตทางการเงินแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่ ส่งวัตถุดิบให้เพื่อให้มาแปรรูปเนี่ย ก็เป็นเจ้าหนี้ที่ยังไม่ได้รับเงิน แล้วหนึ่งในเจ้าหนี้ ก็เป็น เพื่อนที่เรียนฮวงจุ้ยกับผมนะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีความรู้ในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย มาก่อนแล้วแล้วผมไปเรียนต่อยอด แล้วก็ไปเจอกันในอีกสำนักหนึ่ง แล้ว เจ้าตัวเคยมีปัญหาแล้วก็ หาคนแก้ไขให้ไม่ได้ก็มีการให้ อาจารย์ ในสำนักที่สองที่ผมไปเรียนด้วยเนี่ยนะครับก็ไปแก้ให้ก็ยังแก้ไม่ตก ผมก็เลยไปแก้ปัญหาให้แล้วก็ ปัญหาของเขาลุล่วงไปได้ ไม่ได้บอกว่าผมมีความสามารถมากกว่า อาจารย์สำนักที่2นะครับเพราะว่าอาจารย์สำนักที่2เนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่มาจากโพ้นทะเลนะครับมาจากประเทศจีน แล้วก็มีความรู้ความสามารถ อยู่ในระดับที่ตั้งตัวเป็นซินแสได้แล้วก็มีเคล็ดวิชามากมายนะครับ มีความรู้หลายอย่างใน ทักษะทางวิชา เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับ สามารถเป็นหมอแมะได้แล้วก็สอนฮวงจุ้ยด้วย แต่ ประเด็นที่มันจะต้องแก้เนี่ยมันจะต้องใช้เคล็ดวิชาบางอย่างที่ อาจารย์สำนักใหม่เนี่ยนะครับไม่รู้เคล็ดวิชานั้นแล้ว เคล็ดวิชาที่ผมใช้อยู่เนี่ย จากสำนักเก่าแล้วมันสามารถแก้ปัญหา ของเพื่อนคนนั้นได้นะครับ ก็เลยทำให้ปัญหานั้นมันจบไป แล้ว เนื่องจากเจ้าตัวนี่เก็บเงินไม่ได้ก็เลยให้ผมเนี่ยไป แก้ปัญหาให้ลูกค้ารายใหม่แต่ว่ากว่าจะล็อบบี้ เจ้าของโรงงานนะครับที่ มีปัญหาอยู่นั้นอ่ะอยู่ที่นครปฐมเนี่ย จนกระทั่งยอมรับ ยอมวัดดวงกับผมว่างั้นเถอะนะครับ เจ้าของโรงงานหรือหนึ่งในหุ้นส่วนที่เป็นผู้บริหารสูงสุดเนี่ย ก็บอกผมว่าธุรกิจมันมาสุดปลายทางและกำลังมีการเจรจาเพื่อที่จะแต่ละคนเนี่ยก็คือวงแตกนะครับ จะเฟดตัวเองออกไปเพราะมันทำต่อไม่ไหวแล้ว แต่พอผมไปแก้ให้เนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็มี งานเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ออเดอร์เข้ามาเยอะตอนนี้มีปัญหาเรื่องเงินที่จะมา เติมลงไปนะครับเพื่อที่จะขยายการผลิตแล้วก็ จะขยายตลาดนะครับ พื้นที่การผลิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ พื้นที่ของโรงงานนี้อัดแน่นไปหมดเลยแล้วก็กำลังจะทำแท้งไนโตรเจนหล่อเย็นขึ้นมาอีกแท้งหนึ่งนะครับเดิมเนี่ยมันมีอยู่2แท้งแล้วนะครับจะเพิ่มอีกแท้งหนึ่งแล้วก็ขยายพื้นที่แล้วก็เพิ่มพื้นที่ ที่จะเป็นลานที่จะโหลดสินค้า ก็เดี๋ยวผมจะต้องเข้ากรุงเทพไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อีก ในช่วงประมาณสัก วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยผมจะอยู่กรุงเทพนะครับผมก็เลยต้องทำสต็อกคลิปไว้แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ไท้ส่วยที่จรเข้ามาในปี 2565 นะครับหรือ 2022 ตามปีฝรั่งนั่นแหละ ไท้ส่วยที่จะจรเข้ามาเนี่ย ถ้าตามราศีของ หลักวิชาโปยหยี่ซี่เถียวเนี่ย มันก็คือไท้ส่วย-หยิ่มอิ๊งนะครับ ส่วนชื่อของไท้ส่วยเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปก็จะมีตำนานเล่าขานมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไปผูกโยงกับ บุคคลในอดีตในประวัติศาสตร์แล้วก็ตำนานเลยทั้งหลายนะครับก็จะมี หลักจับกะจื้อหรือหลักจับไท้ส่วยนะครับก็คือ ไท้ส่วยเนี่ยจะมีทั้งหมด60รูป มี60องค์นะครับ ที่ จะจรเข้ามาในแต่ละปีแต่ละปีครบ60ปีก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ วงรอบอย่างนี้ ถ้า นับความเชื่อของคนจีนเนี่ย ก็จะมีการจัดวันเกิดเขาเรียกว่าตัวแซยิก ก็คือการครบรอบวันเกิดที่มันสมบูรณ์ ก็60ปีมันจะวนกลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ไท้ส่วย-หยิ่มอิ๊งเนี่ย ก็ตรงกับปีขานนะครับในราศีบนเนี่ยจะมีธาตุน้ำยิ้มตามติดเข้ามานะครับคือจับมาเป็นคู่การจับคู่ในราศีบนราศีล่างเนี่ยจะมีในทุกหลักปีเดือนวันยาม แล้วไท้ส่วย-หยิ่มอิ๊งเนี่ย จะเข้ามาตอนไหนนะครับก็จะเข้ามาวันที่4กุมภาพันธ์ 2565นะครับเวลา 4:58 น.แต่ก่อนที่ไท้ส่วยจะเข้าเนี่ย มันจะเริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว ถ้าบางนักษัตริย์เนี่ยมันเริ่มเห็นผลและเริ่มเจอผลกระทบตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ แต่ หลายๆนักษัตริย์เนี่ยก็จะเริ่มเกิดเอฟเฟกต์รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย ก็วันที่22ธันวา ปีนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืน44นาที เขาเรียกว่าเป็น ปฏิกิริยาของ หน่วยหน้านะครับที่มาเคลียร์พื้นที่ประมาณนั้นนะครับไท้ส่วยเนี่ยถ้าเทียบเคียงก็คือผู้มีอำนาจใหญ่มากนะครับระดับฮ่องเต้ระดับขุนนางใหญ่ผู้มีบารมีสูงมากที่จะต้องมีกองกำลังอารักขามากมายอันนี้คือการเทียบเคียงนะครับแล้วก็ไท้ส่วยที่จรเข้ามาเนี่ยก็คือปีขานราศีบนเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นน้ำยิ้ม เพราะฉะนั้น ไท้ส่วยที่จรเข้ามาเนี่ยมันจะ มากระทบใครบ้างนะครับในทางบวกทางลบ ในคลิปที่ผมจะพูดเกี่ยวกับไท้ส่วยเนี่ยมันอาจจะมีถึง2หรือ3คลิปนะครับเพราะว่าจะลงไปในรายละเอียดที่ปลีกย่อยนะครับรายละเอียดที่ปลีกย่อยเนี่ย มันก็จะมีทั้งกระทบในด้านดีด้านไม่ดีแล้วก็ในรายละเอียดคนเกิดเดือนไหนเกิดวันไหนยามไหนครับ ที่ถูกผลกระทบ ในบางรายละเอียดที่จะถูกกระทบ โดยเฉพาะในผลที่จะเป็นทางบวกนะครับหรือทางลบก็ตาม บางเคสเนี่ยจะต้องดูในรายละเอียดเลยนะครับว่าก็ต้องผูกดวงขึ้นมานะครับผูกดวงแบบโป้หยี่ซี่เถียวขึ้นมาว่า ในรายละเอียดของโป้หยี่เนี่ย มันระบุว่ารูปดวงเป็นยังไงนะครับจะถูกผลกระทบแบบไหน แต่ถ้าสามารถพูดแบบรวบๆคร่าวๆ ก็จะพูดนำในคลิปแรกก่อนนะครับซึ่งคลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก20นาทีนะครับ ซึ่ง จะพูดถึงในส่วนแรกก็คือเรื่องวิบากก่อน นี่เป็นหลักคิดของคนจีนเลยนะครับว่าถ้า อะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยอยากรู้เรื่องร้ายก่อน รู้เรื่องร้ายเพราะอะไรเพราะโดยธรรมชาติคนจีนเนี่ยจะขยันขันแข็งแล้วก็ชอบคิดที่จะบุกไปข้างหน้านะครับ การเดินหน้าที่จะขยายธุรกิจหรือจะประกอบธุรกิจให้มันใหญ่โตขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันเจอวิบากเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การขยายธุรกิจตอนนั้นเนี่ย พาตัวเองไปสู่วิกฤตได้ ดังนั้น การที่จะขยับขยายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะดูก่อนว่าปีหน้าเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะเรื่องร้ายก่อนถ้าเกิด เหตุการณ์ที่มันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะชะลอการขยับขยาย ยอมช้าไปสักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะรอให้จังหวะที่มันมีปัญหาน้อยหรือไม่มีปัญหาเลยเนี่ยนะครับค่อยมาว่ากันใหม่ในเรื่องการขยายนะครับ จากที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ ใน การเปลี่ยนราศีของแต่ละปีเนี่ย มันจะไม่ตรงกันนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยมันย้ายราศีวันที่3กุมภาพันธ์2564นะครับ ตอน 5 ทุ่มกว่าๆนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมาเริ่มวันที่4นะครับตอนตี 4:58 นาทีเกือบตี 5นะครับขาดอีก2นาทีตี 5ไท้ส่วยมันถึงจะย้ายแล้วก็ในปีเกิดของแต่ละคนนะครับที่ผมจะกล่าวถึงเนี่ยนะครับมันก็จะย้ายราศีอยู่ประมาณสักช่วง5ทุ่มของวันที่3เนี่ย ยันไปถึง 4 ทุ่ม 59ของวันที่4กุมภาพันธ์ในแต่ละพศนักษัตริย์มันถึงจะเข้าเต็มซึ่งในรายละเอียดเนี่ยมันจะต้องผูกดวงดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆไปก่อนนะว่ามันจะกระทบกับใครบ้างเพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดอยู่ในช่วง ดึกๆนะครับ5ทุ่มเป็นต้นไป ถึง ค่ำๆดึกๆนะครับก่อน5ทุ่มของวันที่4เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ หลัง5ทุ่มหรือตั้งแต่5ทุ่มของวันที่3หรือวันที่4ในแต่ละพศนี่นะครับ นักษัตริย์มันจะย้าย มันจะคิดไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะครับแต่รากขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนักษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีต้นต่อมาจากหลักวิชาโป้ยหยี่ที่เถียวนี่แหละโดยจะมีพิจารณาปีเดือนวันยามด้วยเอานักษัตริย์มาพิจารณาเลยทั้งปีเกิดเดือนเกิด ราศีวันแล้วก็นักษัตริย์ยาม มีนักษัตริย์คุมมาในทุกหลักเลย ดังนั้น มันมีบางรูปดวงที่ผมพูดมันอาจจะไม่ครอบคลุมแต่น่าจะมีส่วนไม่มากนักนะครับที่มันอาจจะไปกระทบในราศีวันหรือเกิดในช่วงคาบเกี่ยวของการเปลี่ยนราศี อันนี้ ก็ต้องแต่ละคนต้องมาพิจารณาถ้าหากสงสัยในรายละเอียดเนี่ย ก็ส่งดวงมาที่จะมาพูดคุยกับผมซึ่งในส่วนนี้จะไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะ ผมจะคิดก็ต่อเมื่อมีการใช้หลักวิชาเข้าไปแก้ไขเท่านั้น อ่ะทีนี้ ผมพูดไปแล้วนะครับว่าไท้ส่วยเนี่ยมันจะย้ายวันที่4กุมภาพันธ์2565เวลาตี 4:58 แต่ว่ามันจะเริ่มเอฟเฟกต์มาตั้งแต่22ธันวา ปีนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงคืน44นาที แล้วถ้าคนเกิด นักษัตริย์หรือในรูปดวงเนี่ยนะครับมีนักษัตริย์ที่เป็น มะเสงวอกอยู่ในดวงเนี่ยนะครับอยู่ในหลักปีหลักเดือนหลักวันหลักยามก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะถูกผลกระทบตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะครับ ก่อนเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำไปไปปลายตุลาเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีเรื่องที่มันไม่พึงประสงค์เนี่ยเข้ามาแล้วเรื่องยุ่งยากเรื่องชวนลำบากใจเรื่องชวนอึดอัดนะครับแต่บางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกดี ตั้งแต่ในช่วงที่ว่าก็ได้ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับนักษัตริย์ที่ว่านี้ใน4หลักนะครับก็คือปีเดือนวันยามนะครับ อ่ะทีนี้มาพูดถึงวิบากที่มากระทบในแต่ละปีก่อนนะครับ ปีที่จะถูกนักษัตริย์ชงก็คือปีวอก หรือเดือนวอกนะครับ ซึ่งปีวอกเนี่ย ก็ จำไว้เลยนะครับว่าหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะครับ มันเริ่มนับ วันใหม่ในวันตอน5ทุ่มนะครับของคืนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นับเริ่มวันใหม่เลยตั้งแต่ตอน5ทุ่มนะครับยันไปถึง4ทุ่ม59ของวันถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงวันที่4กุมภาเนี่ย มันก็จะครอบคลุมไปถึงวันที่3กุมภา ในเวลา5ทุ่มกว่าๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละนักษัตริย์เนี่ยนะครับ จะมีการย้ายราศีในปีไหนแต่ละนักษัตริย์แต่ละปีเนี่ย การเคลื่อนย้ายราศีเนี่ย ไม่ตรงกันนะครับไอ้นี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อน เริ่มต้นวันใหม่ตอน5ทุ่มนะครับแล้วก็การย้ายราศีของแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็จะไม่ตรงกันนะครับ การย้ายราศีเนี่ย ถ้าเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ ก็คือการเริ่มต้นของนักษัตริย์ ที่จะเริ่มเข้ามามีอิทธิพลแบบเต็มตัวเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่3หรือวันที่4โดยประมาณนะครับ คือวันที่3เนี่ยนับตั้งแต่5ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยเป็นไปได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละปีนะครับ และเดือนมีนาเนี่ยนะครับนักษัตริย์จะย้ายบางทีก็วันที่4หรือวันที่5นะครับเพราะฉะนั้น การคาบเกี่ยวเนี่ยมันก็จะ error อยู่ประมาณสักวัน2วันโดยประมาณนะครับอย่างเดือนเมษาเนี่ยนะครับนักษัตริย์มันจะย้ายวันที่4หรือวันที่5เมษายนนะครับ แล้ว ใน เดือนพฤษภาเนี่ย มันก็จะย้ายในวันที่4หรือวันที่5พฤษภา บางทีอาจจะคาบเกี่ยวไปถึงวันที่6ก็ได้นะครับ เดือนมิถุนาเนี่ยนะครับก็เริ่มขยับไปอีก1วันนะครับก็เป็นวันที่6หรือวันที่7นะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันที่6นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ นักษัตริย์จะย้ายวันที่7นะครับ หรืออาจจะคาบเกี่ยวไปถึงวันที่8เล็กน้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่วันที่7นะครับ เดือนสิงหาก็ นักษัตริย์จะย้ายนะครับนักษัตริย์เดือนนะครับจะย้าย วันที่7นะครับเดือนกันยานักษัตริย์เดือนก็จะย้ายวันที่7นะครับ และถ้าเป็นเดือนตุลาเนี่ยก็ย้ายวันที่8นะครับบางทีก็เป็นไปได้นะครับที่จะย้ายในวันที่7ระหว่างวันที่7วันที่8นี่นะครับ ที่นักษัตริย์จะย้ายถ้าไล่มาก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ นักษัตริย์จะย้ายอยู่ระหว่างวันที่7วันที่8เพราะฉะนั้น มันก็จะครอบคลุมทั้งไปทั้งเดือนเลยนะครับหมายถึงว่า นักษัตริย์เดือนตอนเข้าก็จะเข้าประมาณวันที่7วันที่8ตอนจะย้ายออกก็จะย้ายประมาณวันที่7วันที่8เหมือนกันนะครับก็จะครอบคลุมยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนธันวานะครับ นี่คือ คร่าวๆนะครับในแต่ละเดือน ถ้าย้ายในวันที่7นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาไปจนกระทั่งถึงธันวานะครับแต่เป็นไปได้ว่า บาง เดือนนะครับอาจจะขยับไปเป็นวันที่8ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครเกิดในช่วง วันที่มันคาบเกี่ยวแบบนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะคล่อมเดือนอยู่นะครับว่า นักษัตริย์เนี่ยมันย้ายหรือยังไม่ย้ายนะครับ กุมภาก็เริ่ม 3-4 เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วมันก็จะไปสุด ปีแต่ละปีเนี่ยนะครับ จะไปเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย ตามหลักวิชาโหราศาสตร์เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่เดือนมกรา ซึ่งวันที่มันก็จะขยับจากวันที่7ถอยลงมาอยู่ที่วันที่5โดยประมาณ วันที่5บางที ก็เป็นวันที่6แต่ว่าวันที่5ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ พูดให้เข้าใจคร่าวๆก่อนแล้วพอเข้าเดือนกุมภาปุ๊บนะครับวันที่3หรือวันที่4กุมภาเนี่ย ไท้ส่วยเนี่ยจะย้ายเข้ามาเต็มตัวแล้ว ใน หลักวิชาโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องฤดูกาลตาม ความเชื่อตามประเพณีด้วยนะครับ ของจีนเนี่ยเขาจะมี24ศาสตร์นะครับศาสตร์ต้นเดือนเขาเรียกจอยศาสตร์ปลายเดือนเขาเรียกขี่นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็จะ จ่อยเนี่ยมันก็จะย้ายในช่วง ตอนต้นเดือนเหมือนที่ผมไล่นะครับอย่างเช่นเดือนกุมภาเนี่ยก็จะย้าย ประมาณสักวันที่3ดึกๆ ตั้งแต่5ทุ่มขึ้นไปนะครับหรือวันที่4แล้วแต่นะครับว่าในแต่ละปีจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าขยับมาเป็นวันที่6ก็ประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับ แล้ว ขยับมาเป็นวันที่7เนี่ยจนกระทั่งถึงเดือนธันวาเนี่ยนะครับก็จะขยับมาเป็นวันที่7หรือวันที่8แล้วแต่นะครับแต่ละเดือน ลักษณะการ เคลื่อนเนี่ยนะครับมันมีค่าของการ เคลื่อนคาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ประมาณสัก1วันโดยประมาณนะครับบวกลบ นี่คือสิ่งที่จะปูพื้นให้เข้าใจก่อนนะครับ และเนี่ยคือ คลิปแรกนะครับที่ผมจะพูดเพราะฉะนั้นถ้าใครจะดูและทำความเข้าใจเนี่ยนะครับเข้าใจแบบจริงจังผมไม่สามารถพูดแบบหวานได้ เพราะ เนื่องจากเงื่อนไขที่มันมีรายละเอียดภายในที่มันซับซ้อน ถ้าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้อง ส่งดวงมาแล้วก็ผูกดวงแล้วจากนั้นก็มา พยากรณ์นะครับอ่านจากรูปดวงแล้วมันจะมีตัวแปรตัวหนึ่งเรียกว่าไวยจรนะครับ หรือตามหลักวิชาโหราศาสตร์จีนเรียกตัวอุง บางทีเนี่ย ปีที่เข้ามาเนี่ยเราไปอ่านตามเว็บบอกว่าดีดีสำหรับเรานะครับโอ้ยปีนี้เนี่ยคนเกิดนักษัตริย์นี้เนี่ยจะเฮงจะปังจะรวยเนี่ย อันนี้ผมบอกได้เลยว่าเรื่องดีเนี่ยทายยากกว่าเรื่องร้ายนะครับเรื่องร้ายเนี่ย ทายค่อนข้างง่ายแล้วก็แม่นนะครับแต่เรื่องดีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทายยากมันต้องเห็นรูปดวงชัดๆทั้งรูปดวงเลย นี่คือสิ่งที่ผมจะโปรยหัวก่อนในคลิปนี้นะครับเพราะถ้าไม่ดูจากคลิปนี้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนถ้าคุณไปดูตามเว็บทั้งหลายเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า ผมไม่แนะนำให้เชื่อนะครับ ส่วนของผมเองเนี่ยคุณจะ ได้ข้อมูลที่มันลึกกว่าแต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้แบบมั่นใจว่ามันจะเป็นไปแบบที่ผมพูดเนื่องจากค่าความคลาดเคลื่อนที่ผมบอกรายละเอียดไปเบื้องต้นแล้วนี่คือภาพทั้งหมดที่ผมอยากปูพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่กระทบและกระทบในเรื่องร้ายเนี่ยปีนักษัตริย์ไหนกระทบในเรื่องดีเนี่ยมีไหมนะครับแล้วจะดูยังไง ชงดีฮะดีแล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับสวัสดีครับ